กองกำลังขุนส่านี่ยังตึงอยู่เลยยังไม่ได้หนีไปไหนหัวหน้าอัธพลนี่ก็เข้าไปช่วยรองเล็กก็ไปยิงปะทะกันสนั่นหวั่นไหวแต่รองเล็กก็เสียชีวิตตรงนั้นแล้วนะครับ
วันนี้พบกับวีรกรรมอันห้าวหาญของหน่วยกล้าตายจากค่ายปักธงชัย ในการทำลายโรงงานผลิตเฮโรอีนของขุนส่า โดยอดีตอาสาสมัครทหารพรานกรกต เกตุแก้ว
สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภารกิจของหน่วยกล้าตายซัปเปอร์จากค่ายปักธงชัยในการถล่มโรงงานเฮโรอีนขุนส่านะครับซึ่งในช่วงปี 2524 นี้เหตุการณ์ที่ชายแดนไทยพม่านะครับก็รุนแรงเรื่องยาเสพติดนะครับเพราะว่าตอนนั้นขุนส่าหรือว่านายจางซีฟูก็มีกองกำลังอยู่ประมาณ 5-6 พันคนตามที่เราได้รับทราบมานะครับเป็นกองกำลังติดอาวุธแต่จริงๆแล้วตอนหลังเนี่ยเขาใช้กองกำลังของเขาในการคุ้มกันค้ายาเสพติดซึ่งขุนส่าเนี่ยตามแนวชายแดนเนี่ยจะปลูกฝิ่นเพื่อไปผลิตเฮโรอีนในฝั่งพม่านะครับที่ติดชายแดนไทยในอดีตย้อนไปจะได้ข่าวประจำเลยว่าระหว่างขุนส่ากองกำลังขุนส่าเนี่ยจะมีการรบกันยิงกันปะทะกันกับทหารว้าแดงหรือกองกำลังว้าแดงเนี่ยซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะแย่งพื้นที่ปลูกฝิ่นนะครับแต่วันนี้ผมจะพาย้อนไปดูเหตุการณ์ตอนที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยได้ไปเป็นหน่วยกล้าตายแซปเปอร์ทางพลเอกชวลิตได้รับคำสั่งจากพลเอกเปรมให้ปราบยาเสพติดขั้นเด็ดขาดตอนนั้นก็พลเอกชวลิตก็มอบหมายให้พันเอกอรพันธ์วัฒนวิบูลย์นี้เป็นผู้ที่เป็นหัวหน้าชก.ในการปราบยาเสพติดนะครับก็คือข้อหาจัดหากำลังนั่นแหละว่าจะเอากำลังส่วนไหนนะกำลังที่จะต้องไปปฏิบัติการรบในครั้งนี้ไปปราบปรามยาเสพติดครั้งนี้มันเป็นการปฏิบัติการนอกประเทศเพราะว่าโรงงานผลิตเฮโรอีนของขุนส่าเนี่ยตั้งอยู่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราทุกคนที่ไปนี่ต้องเป็นนักรบนิรนามไม่มีการสนับสนุนใดๆถ้าหากว่าจับได้ก็หมายความว่าเป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่ายมันเหมือนกับทุกคนพร้อมที่จะตายเพื่อภารกิจแบบนักรบนิรนามนะครับในที่สุดในปี 2524 พันเอกอรพันธ์ก็เริ่มมาที่ค่ายปักธงชัยเพื่อมาคัดตัวการจะเข้าไปปฏิบัติการในดินแดนข้าศึกจะต้องเป็นนักรบที่มีประสบการณ์ในการรบแล้วก็ต้องมีความกล้าหาญพร้อมที่จะตายเพื่อภารกิจเขาก็มองเห็นค่ายปักธงชัยนี่แหละเป็นหน่วยที่คล่องตัวที่สุดเพราะมันมีประวัติการรบมาตั้งแต่ปี 2521 เรื่อยมาไม่ว่าจะเป็นการรบกับหน่วยต่างๆรบกับผค.รบกับจกม.แม้กระทั่งกองกำลังต่างชาติพวกเราก็ผ่านกันมาหมดแล้วเขาก็เลยมาคัดตัวที่ค่ายปักธงชัยโดยคัดเอากำลังจากกองร้อยต่างๆจำนวน 62 นายนะครับใน 62 นายนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่โครงเราจำนวนหนึ่งก็คือพวกนายสิบพวกจ่าพวกนายทหารตอนนั้นนายทหารของเราที่ไปเป็นหัวหน้าชุดโจมตีก็คือท่าน ร้อยโทอัตพลจิตพรหมา ท่านก็รับภารกิจในการเป็นหัวหน้าชุดโจมตีในภารกิจนี้นะครับ เมื่อคัดตัวได้เรียบร้อยแล้วจำนวน 62 นาย ฝึกจบเรียบร้อยแล้วก็ออกปฏิบัติการ ตอนนั้นขุนส่าถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลมากในจังหวัดเชียงรายนะครับ เราจะต้องปฏิบัติการแบบไปแบบลับๆมาไม่ให้เขารู้ไม่ให้ชาวบ้านหรือไม่ให้ใครรู้ว่ามีพวกเราเข้าไปปฏิบัติงาน ก็คือการเดินทางจากค่ายปักธงชัยไป จะต้องไปแบบพลเรือนนั่งรถโดยสารไปนี่แหละครับ ไปรวมกันที่นู่นแหละ ทุกคนก็นั่งรถโดยสารไปแบบชุดพลเรือน ไปถึงจังหวัดเชียงราย ตรงนั้นจะเป็นค่ายทหารนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ค่ายปุ๊บ6 ทุ่มวันนั้น ก็จะมีรถ6ล้อมาบรรทุกพวกเราเนี่ยมุ่งหน้าไปที่ชายแดนอำเภอแม่สาย ไปลงในที่พื้นที่ในป่าแห่งหนึ่ง ตรงนั้นสาเหตุที่เราต้องนั่งรถบรรทุก6ล้อไป เพื่อไม่ให้ชาวบ้านเขาผิดสังเกต ไม่ให้ชาวบ้านเขารู้ว่ามีทหารเข้าไปนะครับ ทุกคนไปในชุดพลเรือนพอไปตรงนั้นจะเป็นป่าสัก พอไปถึงป่าสักตรงแนวชายแดนนั้นทุกคนก็ลงรถก็วิ่งกลับ แล้วก็จะมีชุดทหาร มีอาวุธ มีทุกสิ่งทุกอย่างในการรบนะครับ แม้กระทั่งกล้อง night vision หรือกล้องส่องในเวลากลางคืนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากอเมริกา เพราะว่าภารกิจครั้งนี้เป็นภารกิจได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาของเรานะครับ ซึ่งผู้ปฏิบัติก็คือทหารพรานจากค่ายปักธงชัย จาก 62 นายนี้ก็จะเข้าปฏิบัติการในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราในการไปทลายโรงงานเฮโรอีนของขุนส่าเนี่ยเพียง 39 นาย ที่เหลือก็จะอยู่ตามพื้นที่ฝั่งไทยนะครับ เก็บตัวเงียบเพื่อรอประสานงานพันเอกอรพันธ์วัฒนวิบูลย์ท่านก็อยู่ฝั่งไทยนี่แหละเพื่อประสานงานกับหน่วยต่างๆ ในเวลาต่อมา 6 ทุ่มวันนั้นก็ได้ใส่เสื้อผ้าจากพลเรือนเปลี่ยนถอดออกมาใส่ชุดลายพราง เป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่าย พร้อมกับอาวุธที่นำไป แต่ครั้งนั้นเราเน้นปืน M72 ที่อเมริกาส่งมาให้เนี่ยทุกคนจะต้องถือปืน M72 คนละ1กระบอกนะครับนำไป 39 กระบอก แล้วก็มีพวก RPG 2 ตอนนั้นใช้ RPG 2 แล้วปืน M79 ปืนกล M60 ปืนกลจาน นี่คืออาวุธหลัก อาวุธการไปครั้งนั้นพวกเราจะใช้ลูกปืนที่ติดตัวไปเนี่ยถือไปกันสำหรับลูกปืนกลเนี่ยเอาไปกันคนละ 400 นัด เพราะว่าเรากะแล้วว่า 400 นัดเนี่ยไปกลับเราวางแผนว่าไปกลับ 7 วันนะ 7 วันนี้ไปกลับน่าจะโอเคจบ แล้วก็อาหารที่เราเตรียมไปที่ไปกินเนี่ยสำหรับ 7 วันเท่านั้น เพราะว่าตอนฝึกเนี่ยพวกเราจะฝึกแบบอดอาหารนะ ตอนฝึกเราจะต้องใช้กินอาหารแบบประหยัด ไม่ได้กินวันละ3มื้อนะครับ เพราะว่าเราฝึกไว้ว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์ถูกล้อม เราก็จะไม่มีอาหารกิน เราจะต้องกินแบบประหยัด เอาชีวิตรอดให้ได้ เพราะว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการปฏิบัติการลับไม่มีกองกำลังใดๆที่จะสนับสนุนเรา ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเราจะต้องเอาชีวิตรอดกลับมาฝั่งไทยให้ได้ นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2524 ในที่สุดหัวหน้าอัตพลก็นำพวกเราเดินลัดเลาะไปตามแนวชายแดนไปข้ามแม่น้ำเขาเรียกว่าแม่น้ำสายช่วงนั้นแม่น้ำมันจะหลากมากน้ำจะไหลเชี่ยวพวกเราก็ต้องข้ามลำน้ำทุกคนจะเดินในเวลากลางคืนนะครับข้ามแล้วก็เดินลัดเลาะขึ้นไปชายแดนขึ้นไปตามเนินเขาไต่เขาลึกเข้าไปในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราเพื่อไปทำลายโรงงานเฮโรอีนของขุนส่าตามพิกัดที่เราได้ข่าวมานะครับกลางวันทุกคนจะต้องนอนซ่อนตัวเมื่อเวลากลางคืนตะวันตกดินปุ๊บเราจึงจะออกเดินแทรกซึมไป เพราะว่าในเวลากลางวันเนี่ยมันอันตรายเพราะว่าพื้นที่ตลอดแนวชายแดนเขตนั้นนะครับเป็นพื้นที่อิทธิพลของกองกำลังขุนส่าหรือว่ากองกำลัง SUA ถ้าหากว่าเขาตรวจเจอเราภารกิจที่เราจะไปทำมันก็จะล้มเหลวเพราะฉะนั้นในเวลากลางวันต้องซ่อนตัวเก็บเงียบกลางคืนมาแล้วก็ออกเดินลัดเลาะมุ่งหน้าในที่สุดเราก็เดินไปใกล้โรงงานเฮโรอีนขุนส่าวันนั้นตอนเช้าเผอิญเราไปหยุดตรงแหล่งน้ำพอดีเลยตรงนั้นมีลำห้วยพวกเราก็ตรวจเจอว่าเห็นผู้ชายสองคนกำลังหาปลาทางหัวหน้าชุดโจมตีของเราก็เลยตัดสินใจว่าต้องจับสองคนเนี่ยจับผู้ชายสองคนที่เราเห็นเนี่ยเอามาเป็นผู้นำทางในการเข้าตีคิดว่าผู้ชายสองคนนี้จะต้องเป็นทหารของขุนส่าแน่เลยแต่มีข้อห้ามว่าเราต้องล้อมจับห้ามใช้อาวุธเด็ดขาดถ้าเราใช้เสียงปืนจะทำให้ข้าศึกจะรู้ว่ามีพวกเราเข้ามาในที่สุดก็ จัดกำลังออกไปล้อมจับได้หนึ่งคนนะครับ อีกคนหนึ่งเนี่ยเขาวิ่งหนีไปเลยเขาวิ่งหนีได้เขารู้ว่าเราไม่กล้ายิงเขาวิ่งหนีไปส่วนอีกคนหนึ่งเราก็จับได้มาเอาเชือกมัดสอบเรียบร้อยเขาก็บอกว่าเขาเป็นกองกำลังของขุนส่านั่นแหละทางหัวหน้าชุดโจมตีของเราก็เลยให้เขาเป็นผู้นำทางเราเข้าตีเขาก็พาเราเดินตอนนั้นเราไปกลางวันเลยแล้วเมื่อเราจับได้แล้วเราก็ต้องเดินกลางวันแล้วครับเพราะมันจะลองคืนไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้เขารู้แล้วปรากฏว่าไอ้ผู้นำทางของเราหรือว่าเฉลยที่เราจับได้มาเนี่ยมันก็พาเราเดินวนไปวนมาแทนที่จะมันพาเราเดินอยู่บนสันเขาที่เราเคยเดินมาการอยู่ในที่สูงนี่ด้านยุทธการด้านยุทธวิธีเนี่ยถือว่าสำคัญได้เปรียบแต่ว่ามันไม่ทำอย่างนั้นครับมันพาพวกเราเดินตามทางเล็กๆลงไปในร่องหุบเขามันก็ทำให้พวกเราหน่วยกล้าตายแซปเปอร์ซึ่งเป็นทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยที่ไป39นายเนี่ยครับก็ไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าเราก็ผ่านการรบมาเยอะเนาะพอจะเดาเหตุการณ์ออกว่าถ้าหากว่ามีการปะทะกันเนี่ยพวกเราจะต้องเสียเปรียบเพราะเราอยู่ชัยภูมิที่เสียเปรียบมันก็พาเราเดินไปอย่างนั้นอ่ะในที่สุดพอเดินไปถึงช่วงหนึ่งนะครับช่วงหุบเขาทั้งด้านซ้ายด้านขวานี่ก็จะเป็นภูเขาแต่เราเดินอยู่ในหุบเสียงปืนก็สนั่นหวั่นไหวขึ้นมาเลยแสดงว่าไอ้คนที่มันหนีรอดไปอ่ะมันไปส่งข่าวบอกกันแล้ว ให้มาซุ่มโจมตีพวกเรา จึงเกิดการยิงปะทะกันอย่างรุนแรงเลยตอนนั้นดังสนั่นหวั่นไหวลงพวกเราก็ยิงถล่มหนักปะทะกันอยู่ประมาณ20นาทีตอนนั้นมันเกิดการชุลมุนมากเลยทำให้ทหารพรานเฉลิมชัยชัยสุวรรณเนี่ยถูกยิงที่เข่าด้านซ้ายนะครับส่วนเฉลยศึกซึ่งตอนนั้นทหารพรานเฉลิมชัยเนี่ยเป็นคนคุมมันก็สามารถวิ่งหนีไปได้ <laughs> มันวิ่งหนีไปได้เลยตอนนี้ก็สร้างความลำบากใจให้พวกเราแล้วล่ะมันคงจะไปบอกกันเตรียมต้อนรับพวกเราแล้วทหารพรานเฉลิมชัยก็ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บแต่เราปฏิบัติการลับไม่มีการสนับสนุนใดๆทหารพรานเฉลิมชัยก็ต้องกับเพื่อนก็ต้องเดินหน้าต่อไปเข้าไปตีโรงงานเฮโรอีนให้สำเร็จให้ได้เขาก็ตัดไม้นะครับเพื่อนๆก็ตัดไม้ให้เฉลิมชัยเนี่ย พยุงค้ำเดินไปไปถึงโรงงานเฮโรอีนขุนส่านี่เราสังเกตเห็นว่าขุนส่ามันจะรู้ตัวแล้วล่ะเพราะว่าสังเกตว่าเห็นคนพลุ่งพล่านที่โรงงานผลิตเฮโรอีนจะทำยังไงล่ะหัวหน้าชุดโจมตีของเราร้อยโทอัตพลก็เลยตัดสินใจว่ารอไม่ได้แล้วล่ะเราต้องเข้าโจมตี เปิดฉากโจมตีเลยตอนนั้นเราก็จัดการยิงถล่มเพราะว่าจะมีกองกำลังคุ้มกันอยู่มันก็พยายามทำลายนะครับแสดงว่ามันรู้ว่าพวกเราเนี่ยจะเข้าไป มันพยายามทำลายเตาผลิตเฮโรอีนนะครับเพื่อไม่เป็นหลักฐานเราก็ยิงกันถล่มสนั่นหวั่นไหวเลยกองกำลังของขุนส่าตรงนั้นก็เสียชีวิตจำนวนมาก ส่วนที่เหลือก็พยายามหนีไป ในที่สุดเราก็สามารถยึดโรงงานเฮโรอีนของขุนส่าได้แล้วก็ทำการเผาทำลายพวกน้ำยาเคมีแล้วก็ทำลายทิ้งพวก โรงเรือนต่างๆแล้วก็ทำลายจุดไฟเผาแล้วก็เราใช้ฟอสฟอรัสระเบิดฟอสฟอรัสระเบิดไฟ โยนเข้าเพื่อทำลายเมื่อทำลายได้เรียบร้อยแล้วตอนนั้นก็เกือบจะค่ำแล้วนะครับทางหัวหน้าชุดโจมตีของเราร้อยโทอัตพลจิตพรหมานี่ก็สั่งให้ถอนกำลังกลับถือว่าภารกิจเราสำเร็จแล้วตอนนั้นยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยจากการเข้าโจมตีมีแค่ทหารพรานเฉลิมชัยชัยสุวรรณคนเดียวเราเดินมาถึงช่วงหุบเขาตอนที่เราเดินออกมานะตรงนั้นเราก็ยังอยู่ในแอ่งนะครับปรากฏว่าเวลาประมาณ1 ทุ่มก็ถูกฝ่ายกองกำลังขุนส่านี่ซุ่มโจมตีนะครับยิงมาจากสองฝั่งเลยยิงต่อสู้กันสนั่นหวั่นไหวเลยตอนนั้นพวกเราก็ยิงด้วยอาวุธนานาชนิดที่มี sapper ของเราเนี่ยทุกคนนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ชำนาญการรบมาทั้งสิ้นแม้ว่าจะเป็นแค่ทหารพรานนะครับก็ยิงต่อสู้กันด้านฝั่งขวาของเนินนี่เสียงอาวุธนี่จะหนาแน่นแต่ด้านซ้ายนี่ จะไม่หนาแน่นเท่าไหร่ทางหัวหน้าอัตพลนี่ก็สั่งให้ตีแหกไปทางด้านซ้ายขึ้นเนินให้ได้เพื่อที่จะหนีไปเพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้เราจะเสียเปรียบถ้าไปฝั่งขวาก็ขึ้นไม่ได้แล้วมันเสียงปืนหนาแน่นฝั่งซ้ายนี่มันเสียงปืนไม่หนาแน่นเท่าไหร่ก็มีการยิงถล่มโจมตีอย่างหนักด้วยปืน M72 และจรวด RPG รวมทั้งปืน M79 ก็ปะทะกันอยู่ตรงนั้นประมาณ20กว่านาทีเสียงปืนด้านซ้ายนี่เงียบ ทุกคนก็เลยขึ้นเนินเขาไปด้านซ้ายแล้วก็เดินหนีไปอย่างเร็วเลยแหละคนที่ลำบากหน่อยก็คือทหารพรานเฉลิมชัยนี่แหละที่ต้อง ค้ำไม้เดินขยเยกขยเยกทั้งปืนทั้งอะไรด้วยเดินผ่านไปคืนนั้นช่วงที่เราเดินข้ามเนินไปตรงนั้นสังเกตว่าทหารพรานสุนทรที่บอกผมเนี่ยนะครับทหารพรานสุนทรก็ไปจาก192เอวนี่แหละ เขาบอกว่ามันเวลากลางคืนเนาะสังเกตว่าเดินไปนี่สะดุดศพเต็มไปหมดเลย ศพของกองกำลังขุนส่านี่แหละแสดงว่ากองกำลังขุนส่านี่ก็เสียชีวิตไม่น้อยนะครับเราก็ใช้เวลาเดินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเช้าอีกวันหนึ่งเราก็ไปปรากฏว่าเอ้ามองจากเนินนี่ลงไปห่างไปประมาณไม่เกิน100 เมตรจะเห็น โรงเรือนเป็นกระต๊อบกระต๊อบกระต๊อบนะครับจำนวนมากเลยประมาณ 5-6 หลังได้แล้วก็มีกองกำลังทหารขุนส่านี่วางกำลังอยู่เต็มเลยเพ่นพ่านอยู่ในนั้นทำให้หัวหน้าชุดโจมตีคิดว่า เราได้เปรียบเราอยู่ในที่สูงก็เปิดฉากโจมตีเลยทีนี้เปิดฉากด้วยจรวด RPG แล้วก็ปืน M72 แล้วก็ปืน M79 ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยตรงนี้แหละที่ยิงกันหนักมากเพราะว่าข้าศึกมันจะมี กองกำลังประมาณไม่ต่ำกว่า100กว่าคนหรือ200คนนะครับ เขาได้ดาหน้าเข้ามายิงโจมตีพวกเราด้วยอาวุธนานาชนิดเลยทีนี้แต่ตรงนั้นเป็นพื้นที่สูงเราได้เปรียบแต่เราไม่สามารถที่จะยับยั้งกองกำลังขุนส่าที่มีกำลังเยอะกว่าเขาแม้จะเจ็บจะตายเขาก็ยิงแล้วก็ลุกไล่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้หัวหน้าอัตพลนี่ตัดสินใจว่าเราต้องถอยลงมาจากหุบตรงนั้นเพื่อที่จะขึ้นไปอีกเนินหนึ่งในขณะนั้นน่ะในขณะที่กำลังปะทะกันยังไม่ได้ถอนตอนนั้นน่ะมีทหารพรานของเราคนหนึ่งถูกยิงที่ศีรษะนะครับถูกยิงที่หัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ตอนนั้นเขายังมีสติอยู่เขายังวิ่งเข้ามาหาทหารพรานเฉลิมชัยอยู่ว่าหัวหน้าหัวหน้าผมถูกยิงช่วยผมด้วยตอนนั้นก็มีคำสั่งให้ถอนลงแล้วถอนลงมาหุบนะครับถอยลงหุบเพื่อที่จะขึ้นไปอีกเนินหนึ่งมันไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าถูกฝ่ายข้าศึกเนี่ยด่าหน้าเข้ามาก็ยิงถล่มสนั่นหวั่นไหวเลยเพื่อนๆเราก็หิ้วปีกคนเจ็บนะครับลากกันเลยลากถอยลงมาตอนแรกๆคนเจ็บของเราก็ยังพูดได้ ก็ยังก้าวขาถ้าเราพยุงยังก้าวขาได้พอเดินมาได้สักระยะหนึ่งเหมือนเขาจะหมดสติแล้วแหละ แต่เขายังไม่ตายนะเขายังหายใจอยู่ขาเขาก้าวไม่ออกแล้วเลือดนี่ไหลอาบเต็มตัวแล้วพอมาถึงตรงป่าไผ่เพื่อนเราก็เลย ตัดสินใจขืนเอาเพื่อนคนที่บาดเจ็บไปด้วยการล่าถอยเรื่องการถอยของเราเนี่ย จะทำได้ช้ามากในขณะที่ข้าศึกก็ไล่เข้ามาอย่างรุนแรงก็เอาเขานี่ไปไว้ที่กอไผ่ตรงกอไผ่นั้นมันจะมีกิ่งไผ่มีใบไผ่เต็มไปหมดเลยก็เลยบอกเพื่อนคนนี้ว่าเพื่อนเราไม่อยากทิ้งเพื่อนหรอกแต่ว่าถ้าขืนเอาไปด้วยกันเนี่ยพวกเรา3คนเนี่ยคงจะตายเพราะด้วยกันแน่ๆเลยให้เพื่อนรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะกลับมารับเอาใบไผ่แห้งตามนั้นก็ปิดเพื่อนที่นอนอยู่ตรง กอไผ่นะครับซึ่งตอนที่เขาพูดเนี่ยคนเจ็บไม่รู้สึกตัวแล้วแหละแต่ยังหายใจมันจำเป็นจริงๆที่จะต้องทิ้งเพื่อนทั้งที่จริงๆแล้วทหารพรานค่ายปักธงชัยรบมาไม่เคยทิ้งเพื่อนไว้แนวหลังพวกเราจะต้องตายก็คือตายด้วยกันแต่เหตุการณ์มันบังคับแบบนี้ มันจำเป็น ไม่คิดจะทิ้งเพื่อนแต่คิดว่าเมื่อเสียงปืนสงบก็จะมาเอาเพื่อนกลับ นี่คือความคิดของหน่วยแซปเปอร์ครั้งนั้นในขณะที่เอาใบไผ่กบเพื่อนไว้เรียบร้อยมันก็ยิงมันก็ไล่เข้ามาอย่างกระชั้นชิดทุกคนก็วิ่งลงเขาไป เราไปถึงแหล่งน้ำตรงหุบตรงนั้นนะครับมันจะมีป่าไผ่ป่าไม้เบญจพรรณเต็มไปหมดแล้วว่าตรงริมน้ำจะมีป่าหญ้าป่าอะไร เต็มไปหมดเลยหนาแน่น คิดว่าทุกคนจะต้องหมอบหลบอยู่แถวนี้น่าจะรอดเพราะว่าป่ามันรกถ้าเราหมกซุบตัวอยู่แบบว่าไม่ให้มันเห็นเราคิดว่ามันหาไม่เห็นมันก็คงจะถอนตัวกลับไปทุกคนก็พากันซ่อนตัวหมบอยู่แถวนั้นทหารพรานเฉลิมชัยกับเพื่อนอีก3คนก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละแต่มันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดซะแล้วเพราะว่าเราอยู่ในหุบตรงริมน้ำกองกำลังขุนส่านี่มาอยู่ด้านบนเลยแล้วยิงกาดมั่วไปหมดเลย โดยเฉพาะปืนกล M60 ของมันยิงพวกเราอยู่ตามแนวน่ะมันไม่รู้มันไม่เห็นหรอกเพราะป่ารกมันก็ยิงลูกปืนนี่เฉี่ยวพวกเราแต่ทุกคนตอนนั้นไม่ได้ตอบโต้เลยนะครับเพราะว่าถ้าหากเราตอบโต้ปุ๊บเนี่ยเราเสียเปรียบอย่างนี้จะทำให้พวกเราเนี่ยถูกยิงตายแน่ๆมีทางเดียวคือ จะเก็บจะตายก็ต้องวางตัวให้เงียบให้มันคิดว่าไม่มีพวกเราอยู่แล้วมันจะได้ถอนตัวกลับไปเราจะได้กลับไปเอาเพื่อนเรา อันนี้คือทุกคนคิดอย่างนั้นนะครับแต่มันไม่เป็นไปอย่างนั้นเลยมันก็จะยิงอยู่นะมันก็จะอยู่เต็มบนห่างขึ้นไปประมาณจาก20 เมตรนี่แหละบนเนินมันก็ยิงกาดลงมาปืนกล M60 มันนี่ยิงโอ้โหสนั่นหวั่นไหวเลยแถมด้วยปืนคอที่มันยิงอ่ะ มันยิงเกลื่อนไปทั่วเลยตูมตามตูมตามตอนนั้นทุกคนก็เก็บตัวเงียบในที่สุดก็ค่ำมืดแม้ว่าจะมืดแล้วมันก็ยังไม่หยุดยิงนะครับ มันยังยิงอยู่จนถึงเวลา3 ทุ่มมันถึงหยุดยิงก่อนที่จะค่ำทหารพรานเฉลิมชัยอยู่ห่างจากเพื่อนประมาณวาเดียวซึ่งทุกคนตอนนั้นก็พยายามเอาตัวรอดเพื่อนเราคนหนึ่งที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยก็ขุด ใช้มือขุดนะครับพอตรงริมตลิ่งมันจะเป็นดินทรายด้วยใช้มือขุดขุดขุดเพื่อที่จะลงไปหลบลูกปืนก่อนจะค่ำก่อนที่เสียงปืนจะสงบทหารพรานเฉลิมชัยห่างมาแค่วาเดียวกับเพื่อนขณะนั้น มีลูกปืนอีก9ลูกหนึ่งตกมาห่างจากด้านซ้ายของเฉลิมชัยเนี่ยตรงที่ว่าเพื่อนเราทหารพรานคนหนึ่งที่อยู่บนหลุมเขายังไม่ได้ลงไปในหลุมนะครับซึ่งถ้าลงก็น่าจะลงไปหลบได้แล้วแหละแต่เขายังไม่ลงเขายังนอนเมบกับพื้นแล้วก็เอามือขุดหลุมอยู่ ลูกปืนมันตกตรงหน้าเขาห่างประมาณศอกเดียว M79 ลูกนั้นก็ระเบิดตูมโดนหัวเขาเนี่ยเละเลยครับเขาก็ฟุบลงไปตรงหลุมเลยทำให้เขาเสียชีวิตตรงนั้นเลยทหารพรานเฉลิมชัยเห็นว่าโอ้ ขืนอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ได้แน่ๆเพราะลูกปืนมันลงหนาแน่นมากเขาก็เข้าไปนั้นคลืบคลานค่อยๆคลืบคลานหนีออกไปประมาณจาก 5-6 เมตรแล้วก็เก็บตัวเงียบรอให้มันค่ำมืดรอให้เขาหยุดยิงในที่สุด3 ทุ่มเสียงปืนก็สงบเงียบแต่ว่า กองกำลังขุนส่าเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนเลย เขายังอยู่บนเนินแล้วก็พากันก่อไฟแถมยังเอาข้าวโพดมาย่างกินอีกส่งเสียงเฮฮาสนุกสนานของมันเลยแหละเป็นโอกาสดีที่ทำให้ทหารพรานเฉลิมชัยชัยสุวรรณเนี่ยกับเพื่อนเนี่ย ได้คลืบคลานหนีเข้ามาหนีออกมาซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าใครต่อใครอยู่ตรงไหนแล้วครับทุกคนก็ต้องเกาะกลุ่มเอาตัวรอดกันไปเขาคลานไปได้ไกลนะครับคลานไปไกลมากจนคิดว่าฝ่ายขุนส่าคงจะไม่เห็นแล้วล่ะคงจะไม่อยู่แถวนี้แหละเขาจึงลุกขึ้นเดินภารกิจจะสำเร็จแล้วแต่ว่าเราก็เสียเพื่อนไปแล้วอย่างน้อยๆก็คนหนึ่งอ่ะโดน M79 เสียชีวิตตรงที่ริมน้ำอีกคนหนึ่งก็เราไปไว้ที่กอไผ่ไอ้นั้นเราก็ไม่ได้เอามาเพราะว่าเราไม่สามารถกลับไปเอาได้เพราะว่า กองกำลังขุนส่านี่ยังตึงอยู่เลยยังไม่ได้หนีไปไหนทุกคนก็เดินต่อไปอันนี้คือจุดของทหารพรานเฉลิมชัยชัยสุวรรณนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือจุดของร้อยโทอัตพลกับหัวหน้าเล็กแล้วก็ทหารพรานของเราอีกหลายๆคนซึ่งตอนนั้นมันจะแตกออกไปประมาณ 4-5 กลุ่มนะครับ กลุ่มละ5คนบ้าง4คนบ้างก็อยู่กันเป็นจุดๆเอาตัวใครตัวมันตัวรอดนะครับตอนนี้ผมจะพาไปดูจุดของร้อยโทอัตพลซึ่งตอนนั้นหนีเข้ามาในฝั่งไทยแล้วสามารถเข้ามาถึงสายน้ำแม่คำแล้วสายน้ำคำแล้วตรงสายน้ำคำนี่จะเป็นเหมือนสายน้ำมรณะนะครับเพราะว่ากองกำลังขุนส่าจะอยู่เป็นจุดๆตามลำน้ำตามลำตับบนฝั่งนะครับที่ว่าสายน้ำไหลผ่านเขาจะซุ่มโจมตีเราตลอดเลยแต่ว่าเพื่อนเราที่ได้รับบาดเจ็บถูกยิง แล้วก็ไปไม่ไหวเนี่ยจะต้อง เอาเพื่อนให้หนีให้ลอยมาตามน้ำเราคิดว่าอย่างนั้นเราก็พากันมาตามน้ำ แม้จะเป็นเวลากลางคืนก็ยังถูกซุ่มโจมตีตามลำน้ำทำให้เพื่อนๆเราที่ได้รับบาดเจ็บตอนที่ลอยมาตามน้ำคนที่เจ็บหนัก ลอยต่อไปไม่ไหวก็ค่อยจมน้ำเสียชีวิตลงไป หลายคนเหมือนกันส่วนหัวหน้าอัตพลวันนั้น ได้ยินเสียงรองเล็กรองผบ.10920เนี่ยแกมาด้านหลังแกมาอีกจุดหนึ่งแกก็ได้ยิงปะทะ กับกองกำลังขุนส่าแล้วก็รองเล็กก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ทางหัวหน้าอัตพลของเรานี่เข้าไปช่วยตอนนั้น มันก็เป็นเวลาที่หลายวันผ่านมาแล้วแหละอาวุธลูกปืนของแต่ละคนบางคนก็เหลือน้อยบางคนก็ไม่มีแล้วก็มีลูกปืน400นัดก็ยิงกันหมดแล้วแต่คนที่มีอาวุธที่ยังเหลือลูกปืนเยอะก็คือผู้กองอัตพลนี่แหละหัวหน้าอัตพลนี่ก็เข้าไปช่วยรองเล็กก็ไปยิงปะทะกันสนั่นหวั่นไหวแต่รองเล็กก็เสียชีวิตตรงนั้นแล้วนะครับในขณะที่หัวหน้าอัตพลกำลังยิงโจมตีต่อสู้ยิงต่อต้านไม่ให้พวกกองกำลังขุนส่าลุกเข้ามาเนี่ยซึ่งเพื่อนๆเราอีกจำนวนหนึ่งก็ไม่มีลูกปืนแล้วหัวหน้าอัตพลก็ตะโกนให้พวกเราเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยไม่มีอาวุธเราให้หนีไปหนีไปหัวหน้าจะยิงต่อสู้ยิงคุ้มกันให้พวกเราอีกส่วนหนึ่งก็หนีไปส่วนอีกด้านหนึ่งมีเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะครับไอ้นี้มันก็ตอนที่ลอยน้ำมามันก็ถูกยิงที่ตูดพวกเราจะแช่น้ำหลายวัน อยู่ในน้ำล่องลอยตามน้ำมาหลายวันแล้วเขารู้สึกว่าแสบแผลปวดแผลที่โดนยิงเขาก็ คลานขึ้นไปบนเนินตรงตะลิ่งนะครับลานการตรงตะลิ่งขึ้นไป ซึ่งตอนนั้นหัวหน้าโตนี่ก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละก็ตะโกนบอกว่าอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปเพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนินอีกด้านหนึ่งนะมันจะมีป้อมปืนกลของขุนส่าอยู่แต่ไอ้นี้มันปวดแผลมันแสบแผลมันไม่สนใจละมันคลานขึ้นจากน้ำไป คลานขึ้นไปได้ไม่ไกลนะก็เสียงปืนกลจากเนินตรงนั้นของขุนส่าก็ดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นมา2ชุดจากสายตาของหัวหน้าโตเนี่ยมองเห็นเลยว่าเพื่อนถูกยิงไปร่างพรุนเลยแต่ช่วยอะไรไม่ได้ตอนนั้นทุกคนก็ต้องเก็บตัวเงียบในขณะเดียวกันด้านจุดของร้อยโทอัตพลนี่ก็ถูกข้าศึกลุยอย่างหนัก ทำให้ร้อยโทอัตพลนี่ถูกยิงกระเด็นตกน้ำไปเลยจากนั้นมาทุกคนก็หนีเอาตัวรอดคนที่เหลือก็หนีเอาตัวรอดหนีมาตามน้ำล่องมาตามน้ำหลายวันนะครับแม้ว่าจะถูกยิงถูก ซุ่มโจมตีก็เอาตัวรอดมาเท้าในเปื่อยหมดเลยเดินไม่ไหวแล้วทำให้เหตุการณ์รุนแรงมากตอนนั้นพวกเราสูญเสียชีวิตจำนวนมากแล้วก็ บาดเจ็บจำนวนมากเลยพันเอกอรพันธ์วัฒนวิบูลย์เห็นว่าพวกเราอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากพันเอกอรพันธ์ก็เลยไปขอให้ทหารจากจังหวัดเชียงรายนั่นแหละ1กองพันนำกำลังรถ GMC เข้าสู่พื้นที่เลยเพื่อไปช่วยพวกเราพอเข้าไปปุ๊บก็กองกำลังขุนส่าเห็นก็พากันถอนตัวกลับหมดเลยครับเขาเห็นทหารไทยเขาก็เลยหนีหมดส่วนที่เหลือก็พากันปลอดภัยแล้วก็หลายๆคนก็หนีเข้าไปในหมู่บ้านหินแตกไปอะไรพวกนี้แล้วก็ทหารเราก็ออกตามไปช่วยเหลือแล้วก็กลับมาที่ค่ายปักธงชัยผลการปฏิบัติการครั้งนั้นมีเจ้าหน้าที่คงเราเสียชีวิตถึง4นายรวมทั้งร้อยโทอรรถพลท่านก็เสียชีวิตในเหตุการณ์แล้วก็มีรองเล็กแล้วก็มีนายสิบมีจ่าเบ็ดเสร็จก็4นายที่เสียชีวิตสรุปแล้วมีเจ้าหน้าที่คงเสียชีวิต4มีทหารพรานเสียชีวิต3รวมกันเป็น7นายแล้วก็ทหารพรานบาดเจ็บอีก20ที่ไม่เจ็บไม่ตายพร้อมที่จะรบต่อได้ มีเพียง12นายสำหรับยุทธการครั้งนี้นะครับเมื่อกลับมาที่ค่ายปักธงชัยแล้วก็ฟื้นฟู พักเพราะว่าเราสูญเสียจำนวนมากและก็ในเวลาต่อมาก็ได้ตั้งเป็นทางการขึ้นมาเป็นชค514หรือว่าชุดควบคุมและประสานงานโครงการ514ขึ้นตรงกับรบพิเศษจากลพบุรีภารกิจของหน่วยนี้ก็คือปราบกองกำลังขุนส่าและปราบปรามยาเสพติดด้านภาคเหนือนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากหนังสือที่ผมเขียนด้วยนะครับ หนังสือที่ผมเขียนทั้งหมดมีอยู่8เล่มนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาเบอร์โทรแล้วก็มี Facebook ให้นะครับมีเรื่องที่ถล่มบ้านหินแตกก็มียังไงก็ติดต่อมานะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ